สวัสดีค่ะ นาวาอากาศโทหญิงสายพิณปิ่นแก้ว พยาบาลผู้ให้ความรู้โรคเบาหวาน มีคนไข้เบาหวานถามว่า ฉีดอินซูลินแล้วทำไมน้ำตาลไม่ลดเลย รู้สึกอ่อนเพลียตาพร่าด้วย จะทำอย่างไรดี วันนี้เรามีคำตอบค่ะ เป็นสามข้อต้องห้ามพลาดในการใช้อินซูลิน ข้อแรก อินซูลินที่คุณใช้เสื่อมสภาพหรือเปล่า ข้อที่สองก็คือคุณเตรียมอินซูลินถูกต้องไหม และข้อสุดท้ายคุณได้หมุนเวียนบริเวณที่ฉีดอินซูลินหรือเปล่า เรามาเริ่มจากข้อแรกนะคะ คืออินซูลินที่คุณใช้เสื่อมสภาพไหม เนื่องจากบ้านเราตอนนี้อากาศร้อนมากนะคะ แล้วก็อินซูลินเนี่ยทนอุณหภูมิได้ที่ ยี่สิบห้า องศาเท่านั้น บางครั้งมีความจำเป็นต้องเดินทาง ต้องเก็บอินซูลินไว้ในรถที่มีอากาศร้อน หรือในที่พักที่ไม่มีตู้เย็น ในกรณีนี้นะคะ เราแนะนำให้นำปากกาอินซูลิน หรือว่าขวดอินซูลินก็แล้วแต่ใส่ในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด นำแช่ในกระติกน้ำแข็ง เพื่อให้สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ ถ้ามีตู้เย็นนะคะ ก็ให้เก็บในตู้เย็นที่อุณหภูมิ สองถึงแปด องศา ช่องกลางตู้วันหมดอายุนะคะ ก็ให้ดูตามที่ระบุในข้างขวด อย่างเช่นขวดนี้ก็จะหมดอายุสิ้นปีหน้า แต่ถ้าขวดที่เปิดใช้แล้วหรือหลอดที่เปิดใช้แล้ว จะหมดอายุหนึ่งเดือนหลังเปิดใช้ค่ะ ข้อต่อมาก็คือการเตรียมอินซูลิน เนื่องจากอินซูลินเนี่ยมีทั้งชนิดน้ำใสและชนิดน้ำขุ่น ถ้าคุณใช้ชนิดน้ำใสก็สามารถฉีดได้เลยโดยไม่ต้องคลึงขวดหรือแกว่งปากกา แต่ถ้าคุณใช้ชนิดน้ำขุ่น อย่างเช่นขวดนี้นะคะ เป็นชนิดน้ำขุ่น คุณต้องคลึงขวดอย่างนี้ทุกครั้งก่อนฉีดนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบหลอด อย่างเช่น ชนิดนี้ก็เป็นน้ำขุ่น คุณก็ต้องแกว่งปากกาแบบนี้ สิบ ครั้งก่อนฉีดทุกครั้งค่ะ ขึ้นลงนะคะ นอกจากนี้นะคะ หัวเข็มที่ใช้ในการฉีดอินซูลิน ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ หรือเป็นแบบนี้ สามารถใช้ซ้ำได้ สองถึงสาม ครั้ง เต็มที่ไม่เกิน ไม่ควรเกิน ห้า ครั้งนะคะ เพราะการใช้เข็มที่ไม่คม จะทำให้ชั้นไขมันใต้ผิวหนังแปรสภาพเป็นก้อนนูนแข็งแล้วก็ไม่ซึมยา ทุกครั้งที่คุณเปลี่ยนเข็ม เปลี่ยนหลอด หรือมีการหมุนเปลี่ยนปากกาทุกครั้ง ต้องเช็คปลายปากกาด้วยการดันยาทิ้ง หนึ่งถึงสอง ยูนิตนะคะ เพื่อเช็คว่าน้ำยาเดินได้ดีนะคะ จึงตั้งขนาดตามที่คุณต้องการค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ในเรื่องของการหมุนเวียนบริเวณที่ฉีดอินซูลิน คนไข้เบาหวานส่วนใหญ่เนี่ยมักจะฉีดอินซูลินซ้ำๆ บริเวณรอบสะดือบ้าง บริเวณใต้ท้องน้อยบ้าง ฉีดซ้ำๆเนี่ยตามที่ตัวเองถนัดแล้วก็จะไม่เจ็บ ก็จะฉีดซ้ำๆอยู่อย่างนั้น บางครั้งเนี่ยทำให้เกิดเป็นก้อนนูนผิดรูปเลยนะคะ ในกรณีนี้อินซูลินจะออกฤทธิ์ได้น้อยลง ตำแหน่งที่ฉีดอินซูลินได้ดีที่สุดนะคะ คือบริเวณหน้าท้อง แต่ต้องไม่ฉีดซ้ำจุดเดิมภายในระยะเวลาหนึ่งเดือน เราจึงแนะนำให้แบ่งหน้าท้องออกเป็นสี่ส่วนตามภาพนะคะ แล้วก็หมุนเวียน บริเวณที่ฉีดไปทุกครั้งนะคะ และเมื่อจะมาฉีดจุดที่ซ้ำก็ให้เลื่อนจุดไปหนึ่งนิ้ว ทุกครั้งนะคะ ก็จะเลื่อนไปหนึ่งนิ้ว ก็จะเกิดการกระจายบริเวณที่ฉีดอินซูลินเนี่ยทั่วหน้าท้องทำให้อินซูลินออกฤทธิ์ได้อย่างเต็มที่ค่ะ ถ้าคุณทำทั้งสามข้อถูกต้องแล้วแต่น้ำตาลยังไม่ลง ก็อาจจะเป็นเรื่องของคุณรับประทานอาหารที่อาจจะไม่มีคุณค่าทางโภชนาการเพียงพอ อาจจะตั้งเวลาฉีดยา เวลารับประทานยา หรือเวลารับประทานอาหารแต่ละมื้อเนี่ยไม่ถูกต้อง หรือคุณอาจจะมีภาวะน้ำตาลต่ำร่วมอยู่ด้วย หรือคุณอาจจะเครียดมากไป หรือว่าเป็นช่วงที่คุณอดนอน ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้คุมเบาหวานได้ยาก นอกจากนี้คุณอาจจะต้องเพิ่มการออกกำลังกาย จะทำให้สามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีขึ้น ถ้าคุณมีข้อสงสัยหรืออยากจะขอคำแนะนำเพิ่มเติม ก็ยินดีนะคะ ที่คลินิกเบาหวาน โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช ทุกวันพุธ เวลาบ่าย และพบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ